เรียนท่านดรวีรศักดิ์คำล้าน ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ ท่านประธานกลุ่มส่งเสริมประสิทธิภาพการศึกษานาเยีย ท่านศึกษานิเทศ ท่านผู้บริหารและข้าราชการครู ครูวิชาการโรงเรียน ในกลุ่มนาเยียทุกท่านนะคะ ดิฉันนางออนอนงดุมินในการโรงเรียนบ้านนาดูนะคะ ขออนุญาตนำเสนอแผนพัฒนาการบริหารสถานศึกษานะคะภาคเรียนที่สองดังนี้นะคะ ในด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านการพัฒนาตนเองนะคะ ในด้านการพัฒนาตนเองนั้นดิฉันมุ่งไปที่การพัฒนาตนเองเพื่อ ให้สามารถบริหารสถานศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะคะ โดยแนวทางในการพัฒนานั้นก็จะรับ การอบรมการศึกษาดูงานนะคะ แล้วก็ การศึกษารายกรณีนะคะ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาผู้เรียนพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรพร้อมทั้งสถานศึกษาให้มีคุณภาพนะคะ ซึ่ง ผลที่คาดว่าจะได้รับนั้นก็คือคาดว่าร้อยละเจ็ดสิบของผู้เรียนบุคลากรและสถานศึกษาจะมีคุณภาพนะคะ ด้านที่สองนะคะคือด้านการพัฒนาบริบทนะคะ ด้านการพัฒนาบริบท เนื่องจากโรงเรียนเราห่างหายการพัฒนาบริบทไปนานพอสมควรนะคะ เพราะว่าจากที่ดูข้อมูลพื้นฐานนะคะ ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมหรือว่าดูแลเรื่องของอาคารสถานที่เลยนะคะ ได้ก็เป็นส่วนน้อยนะคะ ซึ่งโรงเรียนนั้นมีขนาดใหญ่พื้นที่ ยี่สิบ กว่าไร่ ดังนั้นก็คือทำให้มาไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพนะคะ ดังนั้น ดิฉันจึง มาพัฒนาบริบทนะคะ ในช่วงภาคเรียนที่สองหลักๆนะคะ ที่ดำเนินการในช่วงนี้ก็คือ เรื่องแรกก็คือการทาสีโรงเรียนนะคะ การปรับปรุงเขียนข้อความนะคะ ในบริเวณป้ายหน้าโรงเรียนนะคะ และก็การทำ ประตู เข้าทางเข้าทางเข้าทางออกนะคะ ของโรงเรียนทั้งสองด้านนะคะ ซึ่งแต่ละด้านก็ห่างประมาณหกเมตรนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการซ่อมแซมนะคะ อาคารอุบลมณีชั้นล่างทั้งหมดนะคะ แล้วก็อาคารเรียนอนุบาลนะคะ มีการปรับปรุง ระบบสาธารณูปโภคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้านะคะประปา และก็เรื่องสุขาภิบาลน้ำดื่ม สุขาภิบาลอาหาร ซึ่งตอนนี้นะคะ นับตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป นักเรียนในระดับชั้นมัธยมตอนต้นก็ได้รับประทานอาหาร ครบทุกคนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพิ่มเติมจากที่นักเรียนอนุบาลและประถมได้รับประทานนะคะ แนวทางในการพัฒนาก็คือใช้เครือข่ายบวรนะคะ ในการร่วมกันพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาข้าราชการครูนักเรียน ผู้นำชุมชนและก็องค์กรต่างๆนะคะ มาช่วยการพัฒนาและมีการระดมทุนนะคะ ในการหางบประมาณมาใช้ในการพัฒนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ ก็คือร้อยละแปดสิบของโรงเรียนนะคะ มีความสวยงาม มีความปลอดภัย น่าเรียนน่าอยู่นะคะ เหมาะที่จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปเป็นด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ในด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานั้น ข้าราชการครู ร้อยละหนึ่งร้อยนะคะส่งแผนพัฒนาตนเองนะคะก็คือ ไอ ดี Plan และ พี เอ เรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นมานะคะซึ่งตรงนี้เราได้นำมาเป็นประเด็นในการพัฒนาก็คือการพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกคนสามารถเป็นครูมืออาชีพได้นะคะและก็ยังมีการสร้างชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี นะคะเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญคือ Active Learning นั่นเองนะคะนอกจากนั้น คนสำราญงานถึงจะสำเร็จนะคะเราก็เลยส่งเสริมนะคะการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับข้าราชการครูทุกคนนะคะแนวทางในการพัฒนาก็คือ จัดการอบรมศึกษาดูงานนะคะแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมสร้างขวัญและกำลังใจนะคะให้กับผู้เรียนมีการ พี แอล ซี นะคะทุกสัปดาห์นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยัง มีการประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกเดือนนะคะในส่วนแผนงานต่างๆก็มีการประชุมข้าราชการครูเช่นกันเช่นงานวิชาการงานบุคคลนะคะมีการประชุมสายชั้นเพื่อมีเพื่อหาแนวทางในการพัฒนา ห้องเรียนของตนเองด้วยนะคะผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือร้อยละหนึ่งร้อยของครูและบุคลากรทางการศึกษามีขวัญและกำลังใจในการทำงานและก็พัฒนาตนเอง สู่ ครูและบุคลากรมืออาชีพต่อไปค่ะ ต่อไปด้านการพัฒนาผู้เรียนนะคะ หลักๆนะคะเรานำนโยบายจุดเน้นทั้ง สิบจุดเน้นนะคะมาใช้ในการบริหารจัดการ ในภาคเรียนที่สองนะคะเราเน้นไปที่ประเด็นการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้มีทักษะชีวิตและปลอดภัยเป็นหลักเนื่องจากในสถานการณ์โควิดนะคะ ซึ่งแนวทางในการพัฒนานั้นเราก็ส่งเสริมโครงการที่โรงเรียนดำเนินการเป็นปกติอยู่แล้วนะคะก็คือการส่งเสริมด้านการอ่านการเขียนนะคะกิจกรรมการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตให้แก่นักเรียนตั้งแต่ระดับประถมวัยจนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะส่วนในระดับมัธยมนั้นเราเน้นไปที่การ ส่งเสริมทักษะชีวิตเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนเพื่อมุ่งสู่ พื้นฐานทางการพัฒนาสู่อาชีพในอนาคตนะคะ ประเด็นสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของความปลอดภัยของนักเรียนนะคะโรงเรียนบ้านนาดูนั้นได้ทำประกันชีวิตหมู่ให้กับนักเรียนนะคะ และก็มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบมีการส่งเสริมแก้ไขปัญหาการป้องกันนะคะการติดตามและก็การส่งต่ออย่างเป็นระบบนะคะเพื่อให้ผู้เรียนนั้นได้มีความปลอดภัยเมื่อมาเรียนที่สถานศึกษาแห่งนี้นะคะและก็สร้างความตระหนัก การรับรู้และการปฏิบัติในเรื่องของสถานการณ์โควิดนะคะก็คือตามมาตรการหกหลักหกมาตรการเสริมและเจ็ดมาตรการเข้มงวดนะคะเมื่อใดก็ตามมีกลุ่มเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อแล้วก็จะดำเนินการตามแผนเผชิญเหตุที่สถานศึกษาได้ดำเนินการไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันก็ คาดว่านะคะ การพัฒนาโรงเรียนในภาคเรียนที่สองนั้น ก็จะส่งเสริมให้ ผู้เรียนนะคะบุคลากรและก็สถานศึกษานั้น ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบนะคะเป็นอองค์กรที่มีความสุขนะคะเหมือนอย่างที่นโยบายท่าน ดรเพียรไทยคำล้านท่านได้มอบไว้ก็คือสพท แห่งความสุขนะคะของเรานะคะ วันนี้ก็ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะต่อไปก็จะเป็นการ รับฟังเรื่องของการบริหารงานวิชาการจากคุณครูสุธาทิพย์ควรนามค่ะเชิญค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะในสถานการณ์ปัจจุบันของโรงเรียนบ้านนาดูนะคะเราก็จะยึดตามหลักพาราโมเดลนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะทำการเปิดเรียนนะคะเราก็ได้ทำการประเมินมาตรฐานความสะอาดปลอดภัยป้องกันโควิดนะคะ สถานศึกษาในการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียนภาคเรียนที่สองนะคะซึ่งเราได้ ระดับสีเขียวนะคะ ค่ะเมื่อมาสู่ขั้นตอนวางแผนนะคะเราก็ได้มีการประชุมนะคะวางแผนเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนนะคะกับคณะครูในโรงเรียนนะคะแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชนแล้วก็ผู้นำองค์กรในการวางแผนว่าเราจะทำอย่างไรนะคะในการดำเนินการในการเปิดภาคเรียนนี้นะคะ ค่ะเมื่อมาถึงขั้นตอนปฏิบัตินะคะเราก็ทำการเตรียมอาคารสถานที่ห้องเรียนนะคะ โดยนะคะมีจุดล้างมือให้เพียงพอนะคะจัดโต๊ะเก้าอี้นะคะเว้นระยะห่างให้ปลอดภัยนะคะแล้วก็ติดสัญลักษณ์ต่างๆไว้นะคะ มีเจลแอลกอฮอล์พร้อมนะคะแล้วก็ มี การทำนะคะ โรงอาหารนะคะก็มีการทำฉากกั้นไว้ให้ด้วยนะคะ ค่ะในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะครูและบุคลากรในโรงเรียน บ้านนาดูของเรานะคะซึ่งฉีดวัคซีนนะคะครบสองเข็มแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็สำหรับนักเรียนนะคะที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดเก้าสิบสี่คนนะคะก็ฉีดเข็มหนึ่งไปแล้วนะคะร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสามหก นะคะแล้วก็ฉีดเข็มสองอีกนะคะร้อยละสี่สิบถึงจุดสี่สามนะคะส่วนไม่ประสงค์ฉีดนะคะก็คือคิดเป็นร้อยละ สิบจุดหกสี่ นะคะเนื่องจากผู้ปกครองเด็กนักเรียนไม่อนุญาตให้ฉีดนะคะ ค่ะในเรื่องของการปฏิบัติตามหกมาตรการหลักนะคะเราก็ได้ทำการเว้นระยะห่างนะคะมีการทำเครื่องหมายสัญลักษณ์ต่างๆนะคะมีการกั้นฉากอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ปลอดภัยนะคะก่อนเข้าโรงเรียนนะคะเราก็ได้มีจุดคัดกรองวัดไข้นะคะไว้ให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่จะเข้ามาในโรงเรียนนะคะแล้วก็มีการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลามีการล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นผิวบริเวณโต๊ะบริเวณโต๊ะครูโต๊ะนักเรียนนะคะแล้วก็ลดการแออัดด้วยการจัดที่นั่งนะคะไม่ เยอะเกินไปนะคะ ค่ะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะจัดการเรียนการสอนสองรูปแบบก็คือแบบ on-site แล้วก็ on hand นะคะ แบบ on hand เนี่ยเราจะสลับวันมาเรียนนะคะ ซึ่งจะสลับเลขคู่เลขคี่นะคะ ซึ่งมีอยู่ สาม ห้องก็คืออนุบาลสองมหนึ่งแล้วก็มสองนะคะ เนื่องจากมีจำนวนนักเรียนเกิน สามสิบ คนนะคะ ค่ะในด้านของอการปฏิบัตินะคะ เราก็ยึดหลักนะคะ นาดูวิถีใหม่นักเรียนอ่านออกเขียนได้มีทักษะชีวิตปลอดภัยทุกคนนะคะ ในภาคในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ คือเราจะเน้นการอ่านออกเขียนได้ให้กับนักเรียนก่อนนะคะ ทั้งภาษาภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราก็มีกิจกรรมภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาไทยวันละคำหน้าเสาธงทุกวันนะคะ ให้เด็กได้ออกมาพูดแล้วก็พาน้องๆในแถวนะคะพูด แล้วก็มีการฝึกอ่านเขียนหนังสือนะคะ ในช่วงชั่วโมง สี่ เอส คือลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ช่วงนี้นะคะ เราจะเน้นการอ่านและก็การเขียนเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ฝึกทักษะชีวิตนะคะ ช่วงนี้นะคะ โรงเรียนก็ได้มีการปรับภูมิทัศน์นะคะ เราก็เลยพานักเรียนนะคะทาสีรั้วโรงเรียนแล้วก็ห้องประชุมนะคะ ค่ะส่วนขั้นทบทวนการปฏิบัติงานนะคะ เราก็ได้มีการ พี แอล ซี แลกเปลี่ยนการเรียนรู้นะคะ เพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เป็นระดับช่วงชั้นนะคะ ก็คือช่วงชั้นอนุบาลนะคะ ช่วงชั้นประถมต้น ช่วงชั้นประถมปลาย แล้วก็ช่วงชั้นมัธยมนะคะ แล้วเราก็ได้มีการ พี แอล ซี นะคะ ในระดับโรงเรียนนะคะ เดือนละหนึ่งครั้งด้วยนะคะ ค่ะการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ก็จะทำการตรวจเยี่ยมชั้นเรียนในเบื้องต้นค่ะ ค่ะสำหรับของโรงเรียนบ้านนาดูนะคะ ก็จบการนำเสนองานวิชาการเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ